สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ JACKLEKK อีกครั้งหนึ่งนะครับใน JACKLEKK Channel นะครับวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของ JACKLEKK เก็บมาเล่าเหมือนเดิมนะครับก่อนจะไปดูครับว่าวันนี้เป็นเรื่องราวของอะไรฝากไปด้วยนะครับกับ JACKLEKK Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ JACKLEKK Channel ด้วยนะครับ 5 กองกลางที่หงแดงเล็งล่าตัวตลาดวินเทอร์ทุกครั้งครับที่ตลาดเดือนมกราคมหรือว่าที่เรียกกันว่าตลาดวินเทอร์เดินทางมาถึงเนี่ย liverpool ครับมักจะไม่ค่อยลงไปเดินช็อปหรือว่าซื้อนักเตะจากตลาดรอบนี้มากนะครับมีเพียง 2 ตลาดหลังสุดนี้นี่แหละครับที่เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยตัดสินใจสอยนักเตะราคาแพงเพื่อนำมาช่วยทีมในช่วงที่เหลือของฤดูกาลครับหลุยส์ ดิอาซและโคดี้ กักโปครับคือ 2 สตาร์ดังในแนวรุกที่คล็อปเนี่ยสอยมาเสริมทัพช่วงตลาดวินเทอร์ปีที่แล้วกับปีนี้ครับแต่ดูเหมือนว่าจะยังไม่เพียงพอสำหรับการเข้ามาอุดรอยรั่วของทีมครับ ซึ่งตำแหน่งที่ liverpool ต้องการมากๆในเวลานี้คือกองกลางครับโดยเฉพาะกองกลางตัวตัดเกมที่ทีมกำลังควานหามานานนะครับเว็บไซต์ Liverpool Echo ครับได้นำข้อมูลจากบริษัทเสี่ยงดวงชื่อดังอย่าง Skybet ครับมาจัดอันดับ 5 กองกลางที่หงแดงเนี่ยให้ความสนใจในเวลานี้ครับและพร้อมกันนั้นเนี่ยยังมีอัตราต่อรองถึงความเป็นไปได้อีกด้วยนะครับจะมีใครบ้างนั้นนะครับเรามารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับที่ อันดับ 5 ครับ จูดเบลลิงแฮมครับกองกลางตัวเทพวัยเพียงแค่ 19 ปีชาวอังกฤษครับคือนักเตะเนื้อหอมในทุกๆตลาดซื้อขายครับไม่ได้มีเพียงแค่ liverpool เท่านั้นนะฮะที่ให้ความสนใจแต่ยังมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้และเรอัลมาดริดด้อมๆมองๆอยู่ด้วยเช่นกันนะครับจูดครับมีสถิติการเล่นให้กับดอร์ทมุนด์นับเฉพาะในบุนเดสลีกาฤดูกาลนี้น่าสนใจมากๆนะครับเขาเนี่ยลงสนามไปแล้ว 15 นัด ยิง 3 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ครับแถมยังแท็กเกิลชนะคู่แข่งได้ถึง 26 ครั้ง จ่ายบอลสำเร็จ 642 ครั้ง มีเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำสูงถึง 83% ครับและแย่งบอลคืนกลับมาได้อีก 23 ครั้ง นับว่าเป็นกองกลางที่ครบเครื่องและช่วยทีมได้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ Skybet ครับวางอัตราต่อรองของจูดเบลลิงแฮมกับหงแดงไว้ที่ 10-3 นะครับอยู่ในอันดับที่ 5 ซึ่งหมายความว่าโอกาสในการร่วมทีมนั้นเนี่ยค่อนข้างยากพอสมควรครับในตลาดรอบนี้ เนื่องจากค่าตัวของเขาเนี่ยจะมีมูลค่าสูงเกิน 60 ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อยเลยนะครับอีกทั้งครับยังเป็นการจัดอันดับนักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกจากเว็บไซต์ CIES ยังวางเบลลิงแฮมหรือว่าจูดเนี่ยไว้ที่อันดับ 1 ในชาร์ตนะครับซึ่งมีค่าตัวจากการประเมินคร่าวๆสูงถึง 183.9 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวครับอันดับ 4 ครับดีแคลน ไลซ์นะครับอีกหนึ่งตัวท็อปของทุกตลาดซื้อขายครับแต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่ยอมย้ายออกจากเวสต์แฮมสักทีนะครับโดยดีแคลน ไลซ์ครับนั้นถือว่าเป็นกองกลางตัวรับที่ค่อนข้างตอบโจทย์ทางฟุตบอลของ liverpool มากๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝีเท้าและทัศนคติที่ดีนะครับไรซ์ครับค่อนข้างสนิทสนมกับจอร์แดนเฮนเดอร์สันในแคมป์ทีมชาติครับโดยตัวเขาเหลือสัญญากับขุนค้อนถึงปี 2024 เท่านั้น แต่มีออปชั่นขยายต่อได้อีก 1 ปี ซึ่งหากไม่ใช้ออปชั่นดังกล่าว มีแนวโน้มสูงครับว่าตลาดวินเทอร์นี้ก็หรือไม่ก็ซัมเมอร์หน้านะครับ ตัวเขาก็อาจจะย้ายออกจากทีมค่อนข้างแน่ครับ สถิติของดีแคลน ไรซ์ครับใน premier League ฤดูกาลนี้คือลงสนามไป 18 นัด ยิงได้ 1 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์มีสถิติจ่ายบอลสำเร็จสูงถึงหลัก 1,000 ครั้งไปแล้วครับ และมีความแม่นยำสูงถึง 90% อีกทั้งยังแท็กเกิลชนะคู่แข่งได้ถึง 18 ครั้ง และแย่งบอลสำเร็จอีก 28 ครั้งเลยทีเดียวครับไรซ์ครับถูกเวสต์แฮมตั้งค่าตัวไว้อย่างต่ำ 100 ล้านปอนด์ครับ แต่ถ้าเกิดปล่อยให้สัญญาเหลือแค่ปีเดียว ค่าตัวน่าจะลดลงมาเหลือสัก 60-70 ล้านปอนด์ครับ โดย Sky Bet ครับประเมินความเป็นไปได้ไว้ที่ 6-1 นะครับ นั่นหมายถึงแทง 1 จ่าย 6 นั่นแหละครับ แล้วก็มีเชลซีเป็นตัวเต็งในการคว้าตัวไปร่วมทีมครับที่อัตราแทง 1 จ่าย 4 ครับ ตามมาด้วยอาร์เซนอลที่เป็นเต็ง 3 ในราคา 1 จ่าย 8 นะครับ มาที่อันดับ 3 ครับยูริทิลมองนะครับกองกลางคนเดียวในลิสต์ที่ค่อนข้างเด่นในเกมรุกมากกว่าคนอื่นๆนะครับโดยกองกลางจากเลสเตอร์ครับนั้นมีค่าตัวอยู่ที่ราวๆ 40-50 ล้านปอนด์ถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจพอสมควรนะครับกองกลางชาวเบลเยียมครับกำลังจะหมดสัญญากับทีมหลังจบฤดูกาลนี้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่ต่อสัญญาออกไปเนี่ยเขาก็สามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวในซัมเมอร์หน้า ยิ่งถ้าหากเลสเตอร์ไม่อยากเสียฟรีนะครับก็จำเป็นที่จะต้องรีบปล่อยตั้งแต่ตลาดรอบนี้ครับซึ่งค่าตัวก็จะถูกลงมาอีกเยอะเลยครับทีละมองครับลงเล่นในฤดูกาลนี้ไปแล้ว 18 นัดนะครับยิงได้ 3 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์จ่ายบอลสำเร็จ 838 ครั้งแท็กเกิลชนะ 22 ครั้งและตัดบอลสำเร็จ 14 ครั้งครับถือว่ามีตัวเลขที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับและน่าลงทุนอยู่ไม่น้อยครับยิ่งในเวลานี้คู่แข่งคืออาร์เซนอลและนิวคาสเซิลเนี่ย ถือว่าหงแดงก็มีลุ้นอยู่ห่างๆเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ถือว่าจะไม่มีโอกาสซะเลยทีเดียวนะครับอันดับ 2 ครับมอยเซสไซเซโดนะครับกองกลางจอมขยันชาวเอกวาดอร์ของไบรตันครับเป็นอีกหนึ่งรายชื่อที่ liverpool มีโอกาสล่าตัวมาร่วมทัพครับซึ่งทางคล็อปครับก็หมายตาแล้วก็ส่งแมวมองไปตามติดพัฒนาการของเขามาสักพักใหญ่ๆแล้วนะฮะไซเซโดครับปัจจุบันอายุแค่ 21 ปีครับมีสถิติใน premier League ฤดูกาลนี้คือลงสนาม 16 นัดยิง 1 แอสซิสต์ 1 แท็กเกิลชนะ 21 ครั้งและตัดบอลสำเร็จอีก 23 ครั้งเป็นกองกลางตัวรับขนาดแท้ที่หากได้ตัวมาเนี่ยจะตอบโจทย์ของ liverpool ได้แบบสบายๆเลยทีเดียวนะครับค่าตัวที่ไบรตันประเมินเอาไว้เนี่ยอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า 50 ล้านปอนด์ครับโดยตัวเขาได้รับความสนใจจากเชลซีที่มีเจ้านายเก่าอย่างแกรมพอตเตอร์อยากได้ตัวไปร่วมทีมด้วยนะครับส่วนทาง Sky Bet ครับใส่อัตราต่อรองที่ liverpool จะได้ตัวไปร่วมทัพอยู่ที่แทง 4 จ่าย 9 ครับซึ่งเป็นอัตราที่สูงพอสมควรนะครับหากหงแดงลงตลาดจริงก็น่าจะได้ตัวไปร่วมทีมแบบไม่ยากซะด้วยครับอันดับหนึ่งครับโซฟิยานอัมราบัตครับกองกลางตัวรับขนาดแท้ชาวโมร็อกโกครับที่เล่นได้โดดเด่นมากๆในฟุตบอลโลกครับโดยต้นสังกัดอย่างฟิออเรนติน่าตั้งค่าตัวอัมราบัตในราวๆ35 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นตัวเลขที่ liverpool สามารถจ่ายได้ และดูสมเหตุสมผลที่สุดแล้วนะครับ ด้วยวัยเพียงแค่ 26 ปีครับ เป็นช่วงที่กำลังพีคเลยนะฮะ อัมราบัตสามารถตัดเกมครองบอลเซตบอลและเป็นตัวกรองบอลหน้าแผงเกมรับที่ดี น่าจะตอบโจทย์ของ liverpool ที่สุดแล้วทั้งเรื่องฝีเท้าประสบการณ์และค่าตัวครับ โดยสถิติกับฟิออเรนติน่าในฤดูกาลนี้ครับลงสนาม 10 นัด แท็กเกิลชนะ 10 ครั้ง และแย่งบอลสำเร็จ 11 ครั้งครับสกายเบตวางอัตราต่อรองถึงความเป็นไปได้ไว้ที่แทง 1 จ่าย 3 ครับ โดยมีเชลซีกับแอตมาดริดเป็นอีก 2 ทีมที่อยากได้ตัวครับ แต่ถ้าเกิดว่าลงตลาดจริงคาดว่าน่าจะเป็นหงแดงที่ดึงดูดใจมากกว่า 2 ทีมข้างต้นนะครับ โดยเฉพาะการย้ายมาแล้วมีโอกาสลงตัวจริงค่อนข้างสูงซะด้วยครับ
พบกับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เติมเต็มทุกฟังก์ชัน เติมพลัง Smart Hybrid ได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th
ขอบคุณแกมโบแบรนด์รองเท้าสายพันธุ์ไทยแต่คุณภาพระดับโลก โดดเด่นด้วยดีไซน์กวนๆมันๆ อันเป็นเอกลักษณ์ ผสมผสานด้วย G-Ball Technology เอกสิทธิ์เฉพาะของแกมโบโดดเด่นเรื่องความนุ่ม เบา ทนทาน สวมใส่สบายเท้าได้อย่างลงตัว โดยทุกคู่ออกแบบและผลิตภายใต้คอนเซปต์แกมโบแค่เดินก็เด่นแล้ว ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.gambo.co.th
อารีฟุตบอล ฟุตบอลของทุกคน สนับสนุนโดยเครื่องดื่มคาราบาวแดง